ทุกคนดูตรงปุ่มยิงผมนะ เห็นไหมมันจะลากได้นะ อันนี้ก็คือการตั้งค่าที่เพื่อนๆหลายๆคนอยากได้นั่นเองนะครับผมหลายๆคนถามผมมาเยอะมากๆเลยนะว่าวิธีการตั้งค่าปุ่มยิงลากตามนิ้วเนี่ยทำยังไง ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งค่าในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมแล้วผมจะทำให้ดูนะครับผมว่าลากตามนิ้วเนี่ยเป็นยังไงนะ ทุกคนดูตรงปุ่มยิงผมนะ เห็นไหมมันจะลากได้นะ อันนี้ก็คือการตั้งค่าที่เพื่อนๆหลายๆคนอยากได้นั่นเองนะครับผม เพราะว่าการที่เราไม่ใช้ไจโรเนี่ยเราต้องใช้นิ้วในการลากใช่ไหมครับทุกคน แต่ถ้าสมมติเราใช้ปุ่มยิงลากเนี่ยเราก็จะคุมปืนได้อย่างนี้เลยเห็นไหม คือแบบจะทำให้เราเล่นง่ายแล้วก็เล่นสองนิ้วหรือว่าบางคนที่ไม่ใช้ไจโรเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับผมอันดับแรกนะครับทุกคนเราไปกันที่การตั้งค่าครับ แล้วก็มาที่พื้นฐาน เรามาตรงคำว่าควบคุมข้างบนเลยนะครับผม เราก็เลื่อนลงมาหน่อยครับ นี่ครับหมุนกล้องนะแล้วกดคำว่าการหันไปยิงทางขวากดเปิดไว้นะครับผมก็คือการเปิดเวลาเราลากปุ่มยิงนั่นเองนะครับผมเราสามารถลากได้โดยการเปิดปุ่มนี้นั่นเองนะเพื่อนๆก็กดเปิดได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นอื่นๆก็ได้นะไม่ว่าจะ scope การหมอบหรือว่าการเอียงเนี่ยสามารถเปิดได้หมดเลยนะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะส่วนตัวผมไม่ได้ใช้อันนี้นะแค่นี้เราก็จะยิงแบบลากนิ้วได้แล้วนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนเพราะว่าการตั้งค่าเนี่ยบางอย่างผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมอาจจะไม่ละเอียดมากนะไว้ผมจะมาทำอีกนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะเอาแบบการตั้งค่าแบบ patch ล่าสุดนะครับผมใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะผมก็จะมาทำคลิปให้เร็วๆนี้เองนะครับผมก็ถือว่าการตั้งค่านี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมหลายๆคนหาไม่เจอนะผมก็เลยมาบอกในคลิปนี้เองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมี gameplay ให้เพื่อนๆดูกันเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับผมและใครชอบ skin ที่ผมใช้ในตอนนี้นะครับผมก็คือ skin หมอนั่นเองนะสามารถเข้าไปดูคลิปกันได้นะครับผมใครอยากดูผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ขึ้นตัวให้ตรงขวามือนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับเติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกันเติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือนมีเกมชั้นนำมากมายมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น ไปครับทุกคนลุย ตอนนี้ผมเล่น ซี ไอ สิบเก้า ดีกว่าด้วย ตกใจเพื่อนหมด ข้างหน้านะทุกคน นั่นไง มุมอร่อยครับมุมนี้ประตูต้องมาแน่ เพื่อนขวา มันจะยิงเพื่อนนะ เฮ้ยซ้าย ระเบิด นั่นไง เดี๋ยวผมลาเพื่อน เฮ้ยหืมหลบไม่ทันว่ะทุกคน โอ้มันปีนมันนอนเนียนเลยอะทุกคนเอาเพื่อนน้องให้ข้างหน้า เรียบร้อยครับอุ้ย scope ยิงโคตรดีทุกคน scope นี้ผมโคตรชอบเลย ข้างหน้านะ ผมได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างล่างหน้าผมเลย ใจได้ไง เรียบร้อยครับ scope ผมดีเฮ้ยซ้ายก็มีนะ หน้าผม เรียบร้อย ขวา ไง เฮ้ยผมยิงบอทไม่ทันว่ะทุกคน หมอมันไม่ชุบชุบต่อหมอหมอชุบเหรอ นี่ซ้าย ข้างนอกว่ะทุกคนไม่มีคนมา อุ้ย โอ้ยโดนสวนหัวแตกว่ะทุกคนเพื่อนยิงมันเพื่อนโอ้เพื่อนเป็นบอทอ้าวไม่ใช่บอทว่ะทุกคนคนด้วยว่ะ ไง เรียบร้อยครับ อีกตัวหนึ่งทุกคนไม่ตายว่ะ กลัวผมกลัวตัวมาชิดมากเลย เรียบร้อยครับ เฮ้ยไม่ตาย อ๋อแล้วเพื่อนน็อกหมดเลยเหรอ ไม่ซ้ายมา ลามผม สวยครับเพื่อน ไม่มานะข้างหลังโอ้เพียบเลย เดี๋ยวจัดทุกคน ไม่ตกใจหมด <laughs> เพื่อนเอโดนยึด เพื่อน ต้องติด <laughs> ยึดมาทันเนี่ยทุกคน เพื่อนเพื่อนมาช่วยยึดหน่อย ถ้าเสียเอนี่คือจบเลยทุกคน ไม่งั้นเกมมันจะเร็วไปนะ โอ้เรียบร้อยครับทุกคนไม่ทันว่ะอุ้ย อู้ข้างบน โอ้โหโดนเนียข้างบน เรียบร้อยครับทุกคนไม่รอดเดี๋ยวผมออกขวาไปนะ เผื่อศัตรูวิ่งมาเราจะได้ยิงฟรีนะทุกคนเพราะว่าศัตรูอาจจะไม่ได้ระวังนะไง เรียบร้อยอุ๊ยตัวครบ ซ้ายมาปะ เฮ้ยผมโดนเปิดสแกน เฮ้ยไม่ตายว่ะทุกคน ขวา เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงนะอุ้ยโอ้โห ตัวขวาผมได้ยินแล้วมาไม่ทันว่ะทุกคนเพื่อนมันครบ หาจังหวะเดินเข้าไปใกล้ๆนะ ขวาเพียบเลย ไปหนึ่ง สองโอ้โหปืนนี้ยิงโคตรดีทุกคน ซี ไอ สิบเก้า ผมว่าผมต้องมาทำคลิปแล้วปืนแม่งยิงดีจัดเลย ยิงโคตรนิ่งอ่ะแล้วใช้ scope ใหม่ด้วยนะ scope จับความร้อนโคตรโกงทุกคนใครอยากรู้วิธีการรับเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ขึ้นตอนตรงขวามือนะ หน้าผมแน่เลย ใจเอ๋ เรียบร้อย ข้างในผมอีกนั่นไงข้างบนก็มี ผมถอยก่อนละ เซอร์ไพรส์ นี่ บอทนะทุกคนไปขวา เรียบร้อยคนอุ้ย เฮ้ย เชี่ยคน เฮ้ยมาได้ไงนี่ เมียเลยทุกคนตกใจหมดเฮ้ย จุบงี้เลยเหรอหมอมันจะเป็นบอทนะทุกคน ข้างหน้าผมแน่เลยนี่อุ้ย ไปแล้วจ้า เรียบร้อยโดนผมไประเบิด อุ้ยไม่ทันว่ะทุกคนยิงไปเยอะจัดเวกเตอร์ เพื่อนยิงมัน โอ้โหเพื่อนยิงไม่ตายว่ะเอ้ยสวยเพื่อนเหมาหมดสวยจัดไปครับ โคบไกลยิงไม่โดนหรอก หน้าผมแน่เลย แน่ เรียบร้อย อุ้ยขวา ซ้ายผมก็มาว่ะทุกคน หูยไม่ทัน โอ้โหเราลูกซองว่ะทุกคน สวยครับดีนะบีสองเรายิงทันทุกคนไม่งั้นเกือบแพ้แล้วเกือบจะไปซีต่อแล้วอุ้ย เรียบร้อยโดนยิงขาไปดิ เรียบร้อย เส ที่ขวา ไกลๆนะทุกคนหลังผมก็มา ข้างบน อุ้ย เนี่ยโดนระเบิดตัวเองทุกคน มีซ้ายซ้ายมาซ้ายมา โอ้ข้างบนอยู่ข้างบนเพื่อน หน้าผมก็มี เรียบร้อยดิ ข้างบนเหรอผมนี่เสียอยู่ข้างบนนะ ไม่มีใครยิงเหรอ อุ้ย เกือบแล้วทุกคนพุ่งมาโดนแฟลชเต็มๆเพื่อนอยู่ข้างหน้าเลย นี่ รอโซนไว้ก่อนครับ หามุมเนียนโอ้โห เรียบร้อย สวยครับหมอ รถถังว่ะ ทำไงดีทุกคนผมมีระเบิดด้วย ผมอ้อมไปยิบบี้หนึ่งดีกว่ารถถังมันเข้ามาแน่เลย เรียบร้อยผมเห็นเพื่อนผมดี มันดักอยู่อ่ะทุกคนดักไกลด้วย อุ้ยซ้าย ไม่ทันว่ะ อ๋อมันนอนอยู่ตรงรูทุกคนตรงนั้นมันมีรูอยู่นะ มันเป็นช่องโหว่ๆอยู่ตรงนั้น มุมอร่อยเลยตรงนั้น ระเบิดมาจากไหนน่าจะฝั่งนั้นแหละเดี๋ยวให้เพื่อนเคลียร์ไปครับอุ้ย เรียบร้อย หน้าผม อุ้ย เจ็บจัดแล้วผมกดผิด มันขึ้นไม่ได้เหรอทุกคนมุมนี้เอานี่ไง ผมก็ว่าอยู่มันมีมุมขึ้นอยู่ผมจำได้ เรียบร้อยโหยิงหัวโคตรแรงทุกคน หมอ หมอหมอ เรียบร้อยผมอยู่ข้างบนอุ้ย ไม่มีคนเห็นผมแล้วไปดีกว่า ข้างหน้านะ โอ้โหโอ้โหข้างหน้าเยอะมากทุกคนทุกขวา ที่ผมเห็นแวบๆบอทยิง นี่ เรียบร้อยโอ้โหผมจะชุบเพื่อนไงเอาเพื่อนตายเลย ไปครับเราต้องไปเนียนละ ไม่งั้นเรา โอ้โห ผมก็ว่าจะไปส่องซะหน่อยโดนสวนทีเดียวร่วงเลย เจ๋เฮ้ย ข้างบน เรียบร้อยดิ เอาไงดีต่อ ข้างหน้าเพื่อนโอ้โหเยอะจัดเลย จะรอดไปทุกคนเนี่ยขึ้นมาข้างบน เรียบร้อย เนียนยิงฟรีอยู่ข้างบนครับ โอ้โหสไนป์ เรียบร้อย ตอนแรกผมก็ยิงว่าวไปนะหันมาสวนผมเรียบร้อยเลยนิ่งๆอ๋อเรียบร้อย นอนฟรีดีครับงี้ โอ้นัดเดียว โอ้โหใครยิงวะทุกคนสาดหมดเลยเมื่อกี้ นอนยิงฟรีครับทุกคน ยิงไม่ทัน ข้างหน้า ว่าเราได้ยินเสียงปืนโอ้โหแล้วผมกระสุนหมดเราไปเก็บกระสุนกันดีกว่า มาผมมาละข้างหน้าว่ะทุกคน เยอะจัดเลยข้างหน้า ผมเอารถเข้ามาด้วย ผมจะข้ามไงเนี่ย โอ้ยติด ข้างหน้าเพื่อน เพื่อนอยู่ซ้าย เรียบร้อย ผมว่ามันมาอีกแน่ นี่ไง สวย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหผมยิงไม่ทันว่ะทุกคนปืนมันลั่นเร็วกว่านะแต่ผมซัดไปเยอะมากเลยไม่ตาย เราจะไปยึดตรง บี หนึ่ง ไงดีทุกคน มันดักกันเยอะมากเลยอะ โอ้โหเจ็บมาก เรียบร้อย ไปครับเหลือเพื่อนอุ้ย ไกลๆเพื่อน อุ้ยตายพอดีเลย เรียบร้อย น่าจะคนนะเมื่อกี้มันจะเอาระเบิดมาแปะ ข้างหน้าเพื่อน โดนไปดิ สายอุ้ย อุ้ย ดียังทันอุ้ยขวา เรียบร้อย เชี่ยเฮ้ยดีนะทุกคนผมยิงทันเกือบแล้ว เล็งอะไรหรอผมเห็นนะ เห็นแวบๆเมื่อกี้ มีรถถังอยู่ข้างบนมาทุกคน ผมว่าผมจะทำภารกิจอันทรงเกียรติดีไหม แล้วผมจะไปข้างหน้าดี เพียบเลย ดันมาด้วย โหแย่แล้วทุกคนยิงว่าว หน้า เรียบร้อย น็อกสอง ไม่เพื่อนอย่าพึ่งผมต้องไปแล้ว รถถังช่างมัน เพื่อน เอ้า ตายแล้วเหรอ เสียงเท้าหน้าผม เสียงอยู่ข้างหน้านี่ เอ้าอุ้ยระเบิด เจ๊ตกใจหมด เพื่อน ไม่ทันทันทุกคนทันอยู่ ไง เฮ้ยยังมาจุกอุ้ย หนีก่อนแล้ว อู้ ยิงได้อยู่ทุกคนสิบเจ็ดตัวเพื่อนสิบเจ็ดตัว ยิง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 โอ้โหยิงหกสิบหกหกสิบตัวละสิบสามตัว เฮ้ยซ้าย อุ้ยผมยิงไม่โดน โอ้โหยิงเราคงกิบ ห้าตัวว่ะ ไปอุ้ยขวา อุ้ยสวยเพื่อน โอ้ผมไม่ได้คิวอุ้ยหลัง โอ้ สองตัวเพื่อนตัวเดียว ก็หมดสวยครับนี่ ซี ไอ สิบเก้า ปืนดีจริงเหรอทุกคนผมว่าต้องมาทำคลิปรีวิวหน่อยละปืนมันผมก็เห็นมีคนทำคลิปหลายช่องแล้วนะแต่คือแบบว่าอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับผมแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าของผมนี่ค่อนข้างนิ่งเลยนะระยะกลางค่อนข้างดีเลยนะครับผมระยะไกลก็แล้วแต่ปืนครับทุกคน gameplay เดือดๆเลยครับยิงมันๆเลยนะก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ